GreenLex Complex สารสกัดจากใบแปะก๊วยครับ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง สามารถชะลอความแก่ได้ครับ มีฤทธิ์เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ฤทธิ์การยับยั้งของการเกาะตัวของเกล็ดเลือดครับทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นทำให้เลือดไหลฉีดไปตามผิวหนังได้ดี ช่วยให้ความจำดีขึ้นครับ เพิ่มการมองเห็น และมีฤทธิ์ยับยั้งการเสื่อมของสมอง เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ และยังช่วยบรรเทาอาการของโรคพาร์กินสัน ใน GreenLex Complex นี้ยังมีสารสกัดจากโสม ซึ่งเป็นยาบำรุงกำลัง ร่างกายชุ่มชื่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ปรับการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆครับ ช่วยแก้อาการหน้ามืดเป็นลม ช่วยแก้อาการเหงื่อออกไม่รู้ตัวกระหายน้ำ ช่วยแก้อาการเบื่ออาหาร ช่วยแก้หัวใจเต้นผิดปกติ หรือหายใจผิดปกติ ยังเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด ป้องกันภาวะเส้นเลือดอุดตัน ช่วยทำให้คอเลสเตอรอลที่เกาะอยู่ตามผนังของหลอดเลือดลดน้อยลง มีฤทธิ์ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด อันเป็นสาเหตุสำคัญของการอุดตันของหลอดเลือด ยังมีฤทธิ์สร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งสามารถนำมาใช้รักษาผู้ที่มีเลือดน้อย หรือผู้ที่เป็นโลหิตจาง และความดันต่ำได้ครับ และยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงในกระดูกได้ดีอีกด้วย สุภาพบุรุษนะครับ ช่วยเสริมสมรรถนะทางเพศ ซึ่งมีสารสกัดจากโสมที่ประกอบอยู่ใน GreenLex Complex นั่นเอง ส่วนประกอบสำคัญนะครับ คือสารสกัดจากใบแปะก๊วย สารสกัดจากโสม ไพริดอกซิน ไฮโดรคลอไรด์และวิตามิน บี สิบสอง รับประทาน หนึ่ง แคปซูล และยังควรรับประทานอาหารครบห้าหมู่นะครับ ในสัดส่วนที่เหมาะสม ผลิตภัณฑ์ GreenLex Complex นี้ผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GreenLex Complex ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สามจี และโมนาโค BY ZHULIAN